สวัสดีค่ะเด็กๆ Hi Student นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูเมย์หรือว่า Teacher เมย์นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วิชาภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์ของเราจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์กัน เรามาทบทวนตัวอักษรนะคะ A B C กันดีกว่าด้วยบทเพลงนะคะ A B C นั่นเองค่ะอ่า A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me? โอเคค่ะ นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ ตัวอักษร A B C ไปพร้อมๆกับบทเพลงนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ง่ายเนาะอ่าแล้ววันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เพลงของเราชื่อ Listen One บทที่หนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครูลลิตาบอกว่านี่คือหนังสือภาษาอังกฤษถ้าอยาก speak English ต้องเรียนอังกฤษอย่างตั้งใจ
บทที่หนึ่งคือ Lesson one เข้าใจในเรื่องทุกคนตั้งใจสะกดพร้อมกันตามครูอ่ะเร็ว R A T rat หนู C A T cat แมว B A T bat ค้างคาว Lesson one บทที่หนึ่งแต่งต้องแต่งตัวดีๆกันนะหนู
Rat หนูนะคะ
ดื่มกันอย่าเอาให้แมว
Cat แมว
จะท่องจะเที่ยวก็เอาเป็นของคราว
Bat
Lesson one
ค้างคาว
บทที่หนึ่งแต่งต้องแต่งตัวดีๆกันนะหนูดื่มกงดื่มกันอย่าเอาให้แมว จะท่องจะเที่ยวก็เอาเป็นของคราว Lesson one บทที่หนึ่งแต่งต้องแต่งตัวดีๆกันนะหนูดื่มกงดื่มกันอย่าเอาให้แมว จะทำจะเที่ยวก็เอาเป็นของคราว Lesson one บทที่หนึ่ง
คำศัพท์อะไรบ้างคะ Rat แปลว่าหนู Cat แปลว่าแมว และ Bat แปลว่าค้างคาวนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพลงนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์น่ารู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ในวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะและคำศัพท์ในวันนี้นะคะ เริ่มต้นจากรูปแรกเลยนะคะ ในการ์ตูนที่เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ ก็คือรูปของอะไรเอ่ยอ่า Tom and Jerry นั่นเอง เจ้าตัวนี้คืออะไรคะ หนู หนูภาษาอังกฤษว่า R A T rat แปลว่าหนูนะคะ อีกครั้งค่ะ R A T rat แปลว่าหนูนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เจ้าตัวนี้คืออะไรคะ อ๋อ อยู่ใน Tom and Jerry เหมือนกันเลย บ้านใครเลี้ยงมั่งคะ เขาร้องเหมียวเหมียวนั่นเอง เขาคือแมวนะคะ แมวภาษาอังกฤษว่า C A T cat แปลว่าแมวนะคะ อีกครั้งค่ะ C A T cat แปลว่าแมวนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ บินไปบินมานะคะ เขาจะออกหากินตอนกลางคืนนั่นเอง เขาคือตัวอะไรคะ บางชนิดนะคะ อาจอันตรายกับเราได้ เพราะว่าเขาดูดเลือดเป็นอาหารนะคะ เขาคือค้างคาว ค้างคาวภาษาอังกฤษว่า B A T bat แปลว่าค้างคาวนะคะ อีกครั้งค่ะ B A T bat ค้างคาวนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปเราใช้ในการปูนั่งนะคะ เราเรียกว่าเสื่อนั่นเอง เสื่อภาษาอังกฤษว่า M A T mat แปลว่าเสื่อนะคะ อีกครั้งค่ะ M A T mat แปลว่าเสื่อนะคะ และสุดท้ายนะคะ สิ่งนี้เราใช้ในการสวมศีรษะนะคะ เพื่อกันได้ทั้งแดดลมฝนเลยนะคะ เราเรียกว่าหมวกนะคะ หมวกภาษาอังกฤษว่า hat H A T hat แปลว่าหมวกนะคะ อีกครั้งค่ะ H A T hat แปลว่าหมวกนั่นเองค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์แล้วนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะ โจทย์ของเราในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลมรูปภาพนะคะ ตามคำศัพท์ให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากข้อแรกนะคะก็คือ C A T cat cat แปลว่าอะไรคะ ระหว่างเสือ แมว หรือว่าสุนัขคะอ่าแมวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆวงกลมรูปแมวนะคะ ต่อมานะคะ อันที่สองนะคะ M A T mat mat แปลว่าอะไรคะ ระหว่างเสื่อ หนังสือพิมพ์ หรือว่าผ้าขนหนูคะอ่าเสื่อนั่นเองนะคะ เด็กๆก็วงกลมรูปเสื่อได้เลยค่ะ และต่อมานะคะ เป็นคำศัพท์คำว่า bat B A T bat bat แปลว่าหนู หรือว่าค้างคาว หรือว่านกคะอ่าอันนี้นะคะให้เด็กๆเริ่มทำเองนะคะ คุณครูจะทำให้ดูเป็นสองตัวอย่างนะคะ ข้อนี้ใครรู้คำตอบแล้วสามารถวงคำตอบได้เลยนะคะ แล้วต่อมาค่ะ H A T hat hat แปลว่าอะไรคะ ระหว่างพรม หมวก หรือว่ากล่องของขวัญคะอ่าใครรู้คำตอบแล้ววงได้เลยนะคะ และต่อมา R A T rat rat แปลว่าแมว หนู หรือว่ายีราฟคะใครที่รู้คำตอบแล้วนะคะ วันนี้ง่ายมากเลยให้เด็กๆวงกลมรูปภาพที่ตรงกับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กิจกรรมมากมายเลย และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อ่า Goodbye see you next time นะคะ สวัสดีค่ะ